หัวหน้าทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์เผย พรุ่งนี้เตรียมยื่นเรื่องศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยให้การเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์ ห้าเจ็ด เป็นโมฆะ ให้ยุบพรรคเพื่อไทย เพิกถอนสิทธิกรรมการบริหาร และให้ใบแดงผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ ที่เกี่ยวข้องกับการออกพรกฉุกเฉิน ชาวบ้านร้องตำรวจ พระวัดชื่อดังอำเภอชนแดนเพชรบูรณ์ มั่วสุมเสพยาบ้าภายในวัด นำกำลังบุกตรวจปัสสาวะพบเป็นสีม่วงสามรูป สารภาพเพิ่งเสพยาบ้าที่วัยรุ่นนำมาให้ นิมนต์เจ้าอาวาสทำการสึกนำตัวส่งดำเนินคดี นักเรียนมัธยมปลายก่อเหตุกราดยิงและจับเพื่อนนักเรียนอีก ยี่สิบ คนเป็นตัวประกัน ในชั้นเรียนวิชาชีววิทยาของโรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงมอสโกของรัสเซีย มีผู้เสียชีวิตสองคนเป็นตำรวจและครู ขณะที่เจ้าหน้าที่จับผู้ก่อเหตุได้ในเวลาต่อมา
สนับสนุนโดย สินเชื่อเพื่อธุรกิจ ธนาคารไทยพาณิชย์